โอ้ มาแล้วครับ อามน้อยซอยยิกๆมาแบบฝุ่นตลบอบอวนเลยพี่น้องเอ้ย รถหกล้อนี่ก็วิ่งไกลหน่อยครับผม จากนู่นมานี่ก็ไกลพอสมควรครับที่สต็อกลูกรัง มาแล้วอามน้อยครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ทีมงานรถหกล้อนี่จะวิ่งกี่คันนะครับผม ครับกลับสวัสดีครับผมกลับสวัสดีกันอีกครั้งครับผมต่ออีกหนึ่งคลิปครับ อยู่กับการทำทางหัวหน้าจรวย อามน้อยซอยยิกครับผม
โควิดป่ะเนี่ย
มาแล้วครับ ตอนนี้ก็ใช้ระยะทางก็เมื่อวานนี้น่าจะได้ประมาณสองกิโล อามน้อยซอยยิกครับ จะเทแล้วครับผม พอ เออเอารถรถพันรถ ไปแล้วครับหัวหน้าจรวยครับ เทแล้วเทไปเรื่อยๆครับผม หัวหน้าจุลยจัดหนักจัดเต็มครับนี่รถไถไม่ต้องใช้เกรดเดอร์อย่างเดียว อืม ครับ นี่ก็ ล้มให้เขาก่อนให้รถปิกอัพผ่านมานะครับผม เกรดเดอร์คันนี้ก็ไม่มีเบรกนะครับผมใช้แบบ ใช้เกียร์ เคนเอา นี่ครับหัวหน้าจร๊ยต้อง อ่าปรับ ให้รถ กระบะผ่านได้ก่อนครับผม เขาก็เข้าสวนยาง รถก็น่าจะวิ่งอยู่ ห้าหกคันหรือเปล่า รถวิ่งกี่คัน
เมื่อวานนะ
เออ
เมื่อวาน บริษัทหนึ่งราชสัตว์ สามเป็นสี่ บุญรอดอีกสอง
วันนี้บุญรอดมาไหม
ไม่รู้ดิแต่เมื่อวานบุญรอดมาตอน ตอนบ่าย
อ๋อ นอนครับเทไปเรื่อยๆครับ นู่นแหละจนสุดหมู่บ้าน น้องทะเลซ่าครับผม เราเดินตามหัวหน้าจร๊ยไม่ทันหรอก นี่ครับลมกองก่อนครับ เทกองเทกองเดี๋ยวหัวหน้าจร๊ยจะไล่ดินที่หลังนะพี่น้องนะ อ้าวแล้วแม่ล่ะ
แม่ไปหายายยายโทรมาบอกว่าอะไร อะไรใครมือขาดหรอนิ้วขาด
อ๋อ
จักเป็นไร
นะครับไล่ดินกองไว้ข้างๆก่อนนะ เสมอกริป นี่เป็นไงเรียบกริบจ้าเนี่ย ไปแล้ว เมื่อวานนี้ก็น่าจะได้ไกลครับเมื่อวานครับ หลังจากไล่ดินเสร็จแล้วครับก็หัวหน้าจรวยก็จิกข้างครับผม จิกข้างขึ้นครับ แล้วก็จะไล่ดินอีกรอบ จิกข้างลอกขึ้นเสร็จปุ๊บก็เก็บอีกรอบหนึ่งครับ แหมขับรถเกรดเดอร์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม เนี่ยหัวหน้าจรวยขากลับมาก็จะเกรดฝั่งนี้กลับมาครับ โอ้ โอ้ ดุบดับดุบดับ โอ้ขาโหดครับทุกคน คือแรงแท้ <laughs> วันนี้คือแรงแท้ ก็ น่าจะสตาร์ทรถบด โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ